ขอบคุณครับ หลายกล้องนะครับ ค้างไว้นะครับพี่ แล้วกดไลค์ผมนิดนึง
กรในการดำเนินงานในวันนี้นะคะ สำหรับงานใน ชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเป็นทางการด้วยค่ะ และในลำดับถัดไปนะ
พองศักดิ์เจ้ามณี ท่านผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทย ผู้บริหารกองทุนพัฒนาแห่งชาติ ท่านสื่อมวลชน และก็แขกผู้ที่เคารพรักด้วย เราตระหนักอยู่เสมอ นั่นเองเนี่ย ใช้แหล่งทุนในการพัฒนากีฬาของชาตินะครับ เป็นไปตามเป้าหมายและนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วได้ไปสู่แล้วนะครับใครขอความกรุณาจากผู้ว่าได้กรุณากล่าวเปิดงาน และมา รับรู้รับทราบเป็นสักขีพยานในการ ดำเนินงานของกองทุนที่ผ่านมา และรวมถึงนะครับการให้ข้อเสนอแนะ ในด้านต่างๆ ที่จะทำให้
ท่านผู้จัดการกองทุนนะครับท่านผู้บริหารการกีฬาและท่านผู้บริหารกองทุนนะเพื่อ เราได้คนที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์โดยตรงในการพัฒนากีฬามาอย่างยาวนานนะครับ ประสบการณ์ของท่านผู้จัดการกองทุนที่ได้ทำงานนะครับให้กับการกีฬา แน่นอนนะครับว่าจะต้องมีคุณประโยชน์นะครับกับกองทุนพัฒนากีฬาและทำให้วางระบบ ไอ ที มีการวางแบบแผนต่างๆนะครับมีการจะต้องมาจัดระเบียบระบบนะครับในเรื่องของการทำความเข้าใจเรื่องเอกสารต่างๆเรื่องของการทำความเข้าใจกับ
ที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติได้ต้องการสนับสนุนทุกคนนั้นประสบความสำเร็จในเส้นทางนักกีฬาระดับโลกต้องอาศัยปัจจัยต่างๆค่ะรวมถึงแรงหนุนจากสิ่งใดบ้างซึ่งในวันนี้นะคะสิ่งที่ดิฉันได้
สืบเนื่องจากรัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญต่อการสนับสนุนการพัฒนากีฬารัฐมนตรีพิจารณาในคราวประชุมเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และคณะรัฐมนตรีได้มีมติ
ว่างานที่สำคัญสำคัญตอนนี้ก็เคลียร์นะครับในเรื่องของการที่มีการค้างอยู่ในหลายๆกรณีนะเช่นกรณีของนักกีฬาจะวิเคราะห์ร่วมกันกับทางทางผมเองและทางทีมนะครับหลายครั้งหลายหนในหลายองค์ก็อยากที่จะสื่อสารถึงทางสมาคมกีฬาต่างๆด้วยนะครับว่าในปีงบประมาณหก
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดงานแถลงผลการดำเนินงานกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ประจำปีพุทธ ศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเป็นทางการค่ะ เรียกได้ว่าไปค่ะ
ทั้งหมดยืนข้างหน้ายืนข้างหน้า ครับ ทั้งหมดเดี๋ยวขออีกช็อตหนึ่งยืนข้างหน้าชิดกันเลยครับ
เดี๋ยว